มาดา ไปเล่นไสมา เฮ้อ รอแม่เปิดประตูบ่ลูก มานั่งโตโคดีแท้ลูก หือ พุ้นน่ะ หือ พอเปิดให้บักหล่าบ่เหอ มานั่งง่อนหยังอยู่หั่น โธ่ พุ้นน่ะ บักหล่านั่งง่อนบ่ลูก เฮ้อ บ่เอิ้นแม่ให้เปิดประตูเลย แต่ว่านั่งกดดันแม่ แม่ก็เหลียวเบิ่งบักหล่าเฮ็ดจั่งใดน้อ อยากเข้าในบ้านก็อยากเข้า ประตูก็บ่ได้เข้า เอาจั่งใดบักหล่า หือ อ่ะ เอิ้นเบิ่ง บอกแม่เบิ่ง อ่ะ แม่เปิดให้แน่ ว่าเบิ่งลูก อ่ะ ว่าไปเบิ่ง โอ้ย แม่เปิดให้แน่นั่น แม่ เอิ้นแม่ซะก่อน เอิ้นแม่ซะก่อน เอิ้นแม่ซะก่อนลูก แม่สิเปิดให้ เอิ้นแม่เบิ่ง หือ มานั่งจ้องแม่จั่งใด มากดดันแม่จั่งใด หือ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปเลาะเล่นไสบุดีมา โอ้ย อยากเข้าเฮือนพุ้นน่ะ เอา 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 เข้าก็เข้า เอา เปิดให้แล้ว เอา พุ้นน่ะ เข้ามา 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 โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เข้ามาก็หิวแล้วได้ ยานี่หิวโลด แม่นบ่ลูก หือ ไปนั่งตากแดดได้ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ลูกข่อย พุ้นน่ะ ไปเลาะมาพุ้นน่ะ เบิ่งเบิ่ง ผู้บ่าวข่อยนี่ไปเลาะไสมา บอกแม่ฟัง มื้อนี้ไปเลาะไสมา หือ บักหล่าไปเลาะไสมา พุ้นน่ะ มาฮอดก็นั่งเต็งคิง เต็งคิง เต็งคิง เต็งคิงเลย พุ้นน่ะ หือ เลาะไสมาลูก โอ้ย คำแพงๆ คนนี้ เอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย อย่าทำตัวน่ารักอย่างนี้กับแม่ แม่บอกหลายครั้งแล้ว ไปเดาะมาเห็นบ่ เข้าเฮือนบ่ได้ ประตูปิดอยู่ มาก็บ่เอิ้นแม่ มายืนกดดันแม่อยู่แต่ดนแต่นาน โอ้ย แม่ก็บ่จัก แม่ก็คานั่งเบิ่งหนัง เดี๋ยวลืมเดี๋ยวเบิ่งบักหล่า แม่งวกไป อ่ะ เห็นเจ้าโคแม่ก็รู้ว่าแม่งเขามาส่งอีหยัง หุ่นปั้น หรือว่าเขามาส่งคาง เออ เขามาส่งคางแมว แม่ว่า <laughs> แม่นบ่ลูก หึ มาส่งคางแมวแม่เนาะ แม่น ครับ นั่น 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 บ่ดา บ่ดา ครับ โอ้ย บักดา บ่ดา ครับ ม่วนๆ ซะก่อนบักหล่าครับ บักหล่าครับ บอกม่วนๆ ซะก่อนกับแม่ก่อนบักหล่าครับ บ่ดาครับ <laughs>